หลงหลงมันจะดีกว่านะถ้าหากว่าเธอย้ายมาอยู่กับเราที่นี่
จิ้งเฉิน ฉันรู้สึกขอบคุณจริงๆนะ แต่ว่า
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหม ฉันไม่อยากปล่อยให้เธออยู่คนเดียวเลย โอ้ แบบว่าเราก็เป็นเพื่อนร่วมห้องกันไง ยิ่งไปกว่านั้นเราไม่ได้มีพ่อแม่คอยดูแลอยู่ข้างๆ ถ้าหากมีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็มันก็จะสะดวกกว่า ถ้าหากว่าเราอยู่ด้วยกัน
ฉันเข้าใจแล้ว ไม่ต้องอธิบายแล้วล่ะ ก็ได้ งั้นคืนนี้ฉันจะกลับไปแพ็คของก็แล้วกัน
ได้เลย พรุ่งนี้ฉันจะจัดที่พักให้เธอเอง โอ้ เยี่ยมไปเลย ในที่สุดพวกเราก็จะได้ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังเดียวกันแล้ว
ฮึจิ้งเฉินคนเลว สำหรับคุณความงามต้องมาก่อนเสมอสินะ
เฟยเฟยเธออย่าได้อิจฉาเลยนะ วันนี้ฉันเหนื่อยและหิวมากเลย ถ้างั้นฉันจะทำอาหารมื้อเย็นให้เธอทานก็แล้วกัน
ฮึนี่ยังสนใจเรื่องฉันอยู่เหรอ ฉันคิดว่าในใจของคุณเต็มไปด้วยการจินตนาการการใช้ชีวิตกับหลงหลงซะอีก ทำอาหารโปรดให้ฉันด้วยล่ะ ไม่งั้นฉันไม่ยกโทษให้คุณแน่
ได้ได้ทุกอย่างเป็นของโปรดของเธออยู่แล้ว เอาล่ะเฟยเฟยสุดสวย ไปพักก่อนนะ แล้วฉันจะเสิร์ฟอาหารอร่อยๆให้เธอเอง ตกลงไหม นั่นใคร เฟยเฟยเหรอ นี่เธอจะเปิดประตูเข้ามาทำด้วยตัวเองหรือไง ใครน่ะ
จิ้งเฉิน
ขอโทษนะ คุณเป็นใครเนี่ย
ปีศาจน้อย ฉันคิดถึงคุณเหลือเกิน
คุณหญิงหญิงเหรอ
ใช่ ฉันเอง นี่คุณจำฉันไม่ได้หรอ เฮ้ย คุณเป็นใครเนี่ย อย่ามาแตะต้องจิ้งเฉินของฉันนะ จิ้งเฉิน เธอเป็นแฟนของคุณหรือเปล่าน่ะ ก็ดูดีนะ แต่ก็ค่อนข้างเด็ก ทุกอย่างมันก็เลยดูเหมือนเด็กแล้วก็เล็กไปหมด นี่คุณชอบสไตล์โลลิแบบนี้ด้วยหรอ พูดว่าอะไรนะ ว้าว นี่คุณทำอาหารหรอ มาทำต่อตอนนี้เลยมะ มาเลย เดี๋ยวฉันจะช่วยคุณเอง
หญิงหญิงเดี๋ยวก่อน นี่คุณกำลังจะทำอะไรเนี่ย
จิ้งเฉิน เธอแกล้งฉันเชอะ
เฟยเฟยมากินกันเถอะ
เฟยเฟย อาหารเหล่านี้ฉันกับจิ้งเฉินที่รักของเธอตั้งใจทำมันขึ้นมาเลยนะ มันจะช่วยบำรุงและพัฒนาร่างกายของเธอด้วยล่ะ น้อย จิ้งเฉิน ฉันเกลียดคุณ คุณโอเคไหม ฉันทำให้แฟนของคุณโกรธแล้ว
ไม่เป็นไร เธอไม่ใช่แฟน เราเป็นเพื่อนร่วมชั้นกัน แต่ก็ค่อนข้างสนิทกัน ก็เลยมาพักอยู่ที่บ้านเดียวกันนะ ไม่ต้องมาขอโทษฉันหรอกนะ ยังไงหน้าที่ของฉันก็คือการปลอบโยนเธอ
ก็อย่างที่คุณว่าแหละ เข้าประเด็นเลยละกัน พ่อของคุณบอกให้คุณใช้ชีวิตอยู่อย่างเงียบๆ ซึ่งการเสี่ยงชีวิตต่อสู้เหมือนช่วงบ่ายวันนี้ มันไม่ควรเกิดขึ้นอีก
ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรนี่ ก็พวกนั้นมันหยิ่งยโสเกินไป
ได้ ต่อจากนี้ก็อย่าใช้ชีวิตฮีโร่ช่วยสาวงามอีกล่ะ แล้วก็หญิงสาวจากตระกูลหลี่คนนั้น หลี่เซียวติง คุณคงจะรู้จักเธอดีใช่ไหม
คูหลีเหรอ เกิดอะไรขึ้นกับเธอ
ที่เธอถูกลักพาตัวไป และเรื่องนั้นก็ทำให้คุณเจ็บตัว คุณจำได้ไหม เราจับหลิวอู่เทียนได้ เราเค้นหาข้อมูลสำคัญ แต่มันก็ไม่มีข้อมูลอะไรที่สำคัญเลย เพราะเขาก็เป็นเพียงแค่หมากตัวหนึ่งเท่านั้น และชายชราคนนั้นก็ยังเสียชีวิตแล้ว เมื่อตอนบ่ายวันนี้เอง ทั้งหมดที่ฉันพูดไปนั้นมันไม่ใช่ประเด็นหลักเลย คุณรู้หรือไม่ว่าใครคือคนที่อยู่เบื้องหลังของหลี่หยูติง ไม่เป็นไร ค้นหาข้อมูลต่อไป แล้วก็ดูแลแฟนตัวน้อยของเธอให้ดีระมัดระวังให้มากขึ้นด้วยล่ะ
ราชาแห่งเกม ตงหาวเทียน ตงหาวเทียน ทำไมเขาถึงกลับมาที่นี่ล่ะ 5 ปีที่แล้ว ชายคนนี้ปรากฏตัวที่เมืองจิงไห่ เขาได้จัดการกลุ่มไปไห่สองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็ถูกกวาดล้าง กลุ่มหนึ่งก็กลายเป็นทาสรับใช้ จากที่เคยเป็นเมืองการค้าที่เฟื่องฟู ในที่สุดก็ล่มสลาย ผู้หญิงที่เป็นประธานบริษัทในตอนนั้น ก็ยอมขายตัวเพื่อชำระหนี้ เขาได้ทุกอย่างมาอย่างง่ายดายแต่เขาไม่ได้สนใจอะไรเลย เขาถือว่าชีวิตของเขาคือการเล่นเกม ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม แม้แต่เขาก็เป็นส่วนหนึ่งของเกม จนในสุดท้าย หัวหน้าใหญ่แห่งจิงไห่ก็ได้สาบานว่าจะกำจัดเขาให้ได้ พวกเขามีหัวหน้ากลุ่มเทียนเหมินซึ่งก็เป็นพ่อของเย่จิ้งเฉิน เย่เทียนหลง เขาหนีไปอย่างระมัดระวัง และไม่มีใครล่วงรู้ข้อมูลของเขาได้ตั้งแต่นั้นมา เขาคงกลับมาแก้แค้นพ่อของฉัน แต่ทำอะไรไม่ได้ กลุ่มเทียนเหมินไม่ได้มีอยู่อีกต่อไปแล้ว แต่ก็ยังมีหญิงหญิงกับเจียงอันเคอร์เราก็ยังคงมีหวังอยู่ในการต่อสู้ครั้งนี้ ในตอนนี้สิ่งที่ฉันรู้เรื่องราวเหล่านั้นก็มีเพียงแค่นี้ ฮะ
จิ้งเฉิน ฉันมีของขวัญจะให้อย่างหนึ่ง นายชอบไหม
มือถือรุ่นล่าสุดเลย หลงหลงขอบคุณนะ ฉันจะเก็บมันเอาไว้
ฉันมีความสุขมากเลยที่นายชอบ ฉันคิดว่านายจะไม่รับมันไว้ซะอีก
ไม่มีทาง ฉันชอบมันมากเลยนะ ฉันชอบทุกอย่างแหละ ขอแค่เป็นของที่เธอมอบให้
ฉันมาช้าไปเหรอเนี่ย ฉันพยายามที่
ใครคือเย่จิ้งเฉิน ออกมาเดี๋ยวนี้ เย่จิ้งเฉิน ออกมา ไม่ต้องห่วง ฉันจะไปดูเดี๋ยวนี้แหละ
จิ้งเฉิน
มาหาฉันงั้นเหรอ ตามพวกเราไปตอนนี้ ไม่เช่นนั้นจะหาว่าเราโหดร้ายไม่ได้นะ
หลังจากนั้นเขาก็โดนเย่จิ้งเฉินต่อยจนกระเด็น
ไอ้นั่นนะนั่นแหละ ใช่แล้ว ที่ไหนล่ะอะไร สถานที่อยู่ที่ไหน ดาดฟ้า ลู่เสวียบอกให้ไปที่นั่นเหรอ พวกเขารออยู่ที่นั่น
เอ๊ะ เย่จิ้งเฉิน คุณจะไปไหน
เอาละรุ่นพี่ต้องการที่จะพบฉันที่ดาดฟ้า ในฐานะที่ฉันเป็นรุ่นน้อง ฉันก็ควรเชื่อฟังคำสั่งของพวกเขาใช่ไหม เกือบแล้ว
ขอโทษนะ คุณไม่เคยเชื่อฟังใครเลยแม้แต่ครู แต่คุณบอกว่าจะปฏิบัติตามคำสั่งของรุ่นพี่ มันจะเป็นไปได้เหรอ
งั้นฉันไปก่อนนะ
ผู้ชายคนนั้นเป็นลูกน้องของลู่เสวี่ย ไม่มีเหตุผลอะไรเลย
เขาเป็นรุ่นพี่เหรอ
นี่คุณทั้งสองคนมาทำอะไรตรงนี้ ฉันจะตรวจสอบดูสักหน่อยว่าที่นี่เกิดอะไรขึ้น
เขาเป็นรุ่นพี่ ฉันคิดว่าเธอควรจะออกไปจากที่นี่นะ ไม่ได้ยินหรือไง ฉันคิดว่าเธอควรจะออกไปจากที่ตรงนี้ มันคืออะไร มีคนบอกฉันว่านักเรียนม.ปลายจะต่อสู้กันด้วยเหตุผลสองประการ ฉันก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ พวกเขาเป็นใคร ผู้หญิงกับฟุตบอล จางเทียนป๋อ มู่หลงหลงเป็นคนของฉัน ออกห่างจากเธอซะ หลี่เทียนหญิง ฉันไม่ต้องการที่จะเห็นหน้าคุณในสนามอีก แล้วก็คุณ ลู่เสวียหัดส่องกระจกดูตัวเองซะบ้าง คุณคิดว่าคุณเป็นใคร ถึงได้ทำตามอำเภอใจตัวเอง เย่จิ้งเฉิน ฉันจะทำให้รู้ว่าผลของการทำตัวเย่อหยิ่งของแก มันเป็นอย่างไร ย่า ก็แค่ของเด็กเล่น น้อย เย่จิ้งเฉินอะไรกันไอ้บ้าอย่างพวกแกกล้าจะมาสู้กับฉันเหรอ งั้นฉันจะสอนบทเรียนให้พวกแกดู ฉันประเมินความแข็งแกร่งของเขาต่ำเกินไป ฉันคิดว่าพวกเราสามคนจะสามารถเอาชนะเขาได้ ฉันนี่มันไร้เดียงสาเกินไปแล้ว คือเขาเป็นปีศาจได้โปรดอย่าฆ่าฉัน พวกเขาบังคับฉัน เย่จิ้งเฉิน น่าสนใจมาก ยอมไหม ไม่มีทาง ร่างกายของแกแข็งแกร่งกว่ามีดนี้หรือไม่อย่ายอม เย่จิ้งเฉินเราขอโทษเราจะไม่ทำเรื่องแบบนี้อีกต่อไปแล้วจากนี้ไปการตัดสินใจทุกอย่างในโรงเรียนมัธยมหยุนหลงจะขึ้นอยู่กับฉันหากยังไม่พึงพอใจแล้วก็6 โมงเย็นเจอกันที่ลานด้านนอกฉันไม่สนใจว่าพวกแกจะมากี่คนฉันจะจัดการมันทีละคนเอง
ตัดภาพมาที่ห้องเรียน
เย่จิ้งเฉินเห็นไหมเรามีลายเซ็นมากมายเลยมีสิ่งเหล่านี้มันก็ดีแล้วแต่จะดีกว่านี้ถ้าหากว่ามีลายเซ็นทุกคนในโรงเรียนรวมไปถึงบางคนที่มาที่นี่เพื่อสร้างความไม่สงบสุขฉันจะต้องจัดการอย่างเด็ดขาดเพราะมีบางคนที่ไม่ควรที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องเลยโอ้ยังต้องไปรวบรวมกับเจ้าพวกนั้นด้วยเหรอฉันก็จะไปเช่นกันนั่นใคร เดี๋ยวก่อนแกหรือคือคนที่เป็นต้นเหตุของการทะเลาะวิวาทในชมรมคาราเต้แกอยากตายมากใช่ไหมรุ่นพี่นี่เราก็เพิ่งเริ่มคุยกันเองรุ่นพี่ก็จะใช้กำลังตัดสินแล้วเหรอฉันมาที่นี่ก็เพื่อขอลายเซ็นเท่านั้นส่วนเรื่องการใช้กำลังต่อสู้กับเพื่อนของฉันรุ่นพี่ก็ต้องขอโทษสำหรับเรื่องนี้ด้วยแกเป็นใครฉันไม่อยากคุยกับแก ใจเย็นๆคุยกันก่อนเถอะนะอย่ายกหวังจือหลงที่หนักตั้ง100 กิโลด้วยมือข้างเดียวเนี่ยนะลงไปนอนพักผ่อนซะแกฉันมาเพื่อขอลายเซ็นจำเอาไว้ฉันจะกลับมาเพื่อขอลายเซ็นอีกครั้งเย่จิ้งเฉินหล่อมากเลยเอาล่ะกลับไปทำงานต่อฟังฉันนะฉันต้องการลายเซ็นของนักเรียนทั้งหมด
ตัดภาพมาที่ครูหลี่
ครูลีต้องขอโทษด้วยนะที่ผมมาเยี่ยมอย่างกระทันหันพอดีว่าผมมีเรื่องอยากจะถามครูสักหน่อยนะ
ได้สิ เข้ามาก่อน เบียร์ไหม
ขอบคุณครับครูมีแฟนหรือยัง
ยัง ทำไมเธอถึงถามฉันล่ะ
ผมยังจำเหตุการณ์สุดเศร้าของครูเมื่อตอนที่เราเจอกันครั้งแรกได้อยู่นะ
เขาเป็นเหมือนดาวหาง อยู่ๆก็หล่นลงมาหาฉัน และจากนั้นเขาก็หายไปอย่างรวดเร็ว ราวกับว่ามันเป็นความฝันที่แสนวิเศษ
ช่วยบอกผมทีว่าครูพบกับเขาได้ยังไง
เราพบกันที่บาร์ในงานเลี้ยงวันเกิดของเพื่อนฉัน เขาทั้งหล่อและมีความสามารถ เขาทำให้ฉันประทับใจมากๆ จากนั้นเราก็กลายเป็นเพื่อนกัน แต่แล้ววันหนึ่งเขาก็หายไปในทันที ทิ้งไว้เพียงจดหมายฉบับหนึ่ง บอกฉันว่าอย่าตามหาเขา
อย่าเศร้าไปเลยบางทีการพลัดพรากอาจจะเป็นความสุขก็ได้ผมจะอยู่เคียงข้างครูเสมอนะผมสัญญาว่าจะไม่หายไปในทันทีถ้าหากว่าผมจะหายไปผมจะพาคุณไปด้วย
ขอบคุณนะ
ตงห่าวเทียนแม้ฉันจะไม่รู้ว่าคุณทำร้ายคนรอบข้างของฉันไปทำไมฉันไม่มีทางยกโทษให้คุณแน่
ตัดภาพมาที่อีกกลุ่มหนึ่ง
พี่เปานี่พี่แน่ใจหรือไม่การกลับมาของเย่จิ้งเฉินจะทำยังไงแล้วพวกเขาก็ยังมีความสัมพันธ์บางอย่างกับมาเตอเฟิงอีกด้วยทั้งยังมีคนของถนนหยุนหลงอีกพวกแกจะกลัวอะไร มาเตอเฟิงไม่มีอะไรเทียบฉันได้เลย ฉันและหัวหน้าใหญ่เจี้ยนหยุนหลงหยางเป็นพี่ชายของฮูดไม่มีใครกล้าไปยุ่งกับเขา
ตัดภาพมาที่โรงเรียน
เกิดอะไรขึ้น สีหน้าคุณดูไม่ดีเลย พวกเขามีอย่างน้อย200คน หลายคนก็ทำงานกันอย่างลับๆ เราควรจะเรียกคนมาเพิ่มไหม เรื่องนั้นฉันได้บอกลูกพี่ลูกน้องของฉันแล้ว พวกเขาจะมาสนับสนุนเราเร็วๆนี้ เฟยเฟยหลงหลง พวกเธอกลับกันไปก่อนได้ไหม
คุณจะต่อสู้อีกแล้วเหรอ
ไม่ต้องห่วง ตอนนี้ไม่มีการต่อสู้ เราก็แค่จะทำให้พวกเขากลัวเท่านั้น เชื่อฉัน ตามฉันมา เราต้องควบคุมพวกที่มีอำนาจสูงสุดทั้ง3คนนั้นให้ได้ ไปกันเถอะ ลูกพี่ใหญ่ พวกมันมาแล้ว มีทั้งหมดกี่คน น้อยกว่า10คน นี่พวกเขาเป็นคนโง่หรือไง นั่นสิ พวกเขาก็รู้ถึงจำนวนทีมของเราดี แล้วพวกเขามีแผนอะไรกันแน่ นั่นคือสไตล์ของเย่จิ้งเฉินที่แปลกประหลาดคาดเดาไม่ได้ <laughs> แหกกฎหรือ นั่นคือประเภทที่ฉันชอบ เมื่อพวกเขาปรากฏขึ้น ดูซิว่าฉันจะสั่งสอนพวกเขาอย่างไร แกใช่ไหมคือเย่จิ้งเฉิน ฉันได้ยินมาว่าแกเป็นคนที่แปลกประหลาดมาก ฉันนี่แหละ เย่จิ้งเฉิน ชื่อของฉันคือหลัวเปา ฉายาของฉันคือเสือดำ ฉันเองที่เป็นคนสั่งให้แกมา โอ้ เราก็รู้จักกันแล้ว ออกไปตอนนี้ได้เลยใช่ไหม หยุดนะ มีอะไรงั้นเหรอ นายแมว ฉันคือเสือดำไม่ใช่แมว ไอ้หนู ฉันจะให้โอกาสแกสำหรับการขอโทษ หากว่าไม่แล้วแล้วก็ แล้วจะยังไง ตอนนี้พวกเขามาถึงแล้ว ลูกพี่ใหญ่ ตอนนี้ผู้หนุนหลังพวกเขามาถึงแล้ว เท่าไหร่ 5 ดูเหมือนว่าผู้นำจะเป็นตีเฟิง <laughs> 5 หรือเย่จิ้งเฉิน นี่แกคิดว่าตีเฟิงจะเป็นฮีโร่หรือไง พวกเขาบอกว่าพวกเขารู้จักกับแก แต่ฉันคิดว่าบางทีพวกเขาอาจจะโง่เหมือนแกก็ได้นะ ไม่รู้หรือไงว่าเรามีมากกว่า200คน เย่จิ้งเฉิน เกิดอะไรขึ้น ลูกพี่ลูกน้องของคุณมีเพียง5คนเท่านั้นหรอ ไม่ต้องรีบ รอก่อน อย่ามาเสแสร้งนะ มาดูกันว่าแกจะจัดการทั้งหมดนี้ยังไง นายฮู ช่วงนี้คุณยุ่งใช่ไหม สบายดีหรือเปล่า ฉันสบายดี โชคดีที่นายแมวนี่ไม่โผล่ออกมา นายฮู สบายดีไหม รู้จักฉันด้วยเหรอ พี่ชาย ฉันเอง เสี่ยวหลา คุณเคยช่วยฉันอยู่ในยุนหลง น่าประทับใจ แล้วมาทำอะไรที่นี่ล่ะ เราควรทำยังไง ในสถานการณ์ที่ไม่ดีของพี่เปา ใจเย็นๆสิ เรามีคนตั้งมากมาย เจ้านาย มีเด็กบางคนมาที่นี่เพื่อสร้างปัญหาให้กับฉัน พวกเขาไม่เข้าใจกฎนะ โอ้ พวกเขาเป็นใคร พวกเขาอยู่นั่นไง โดยเฉพาะเย่จิ้งเฉินที่อวดดีสุดๆเลย ใช่ เขาเป็นคนอวดดี <laughs> บอสเฉิน ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ฉันคิดถึงคุณมากเลย อย่าแม้แต่จะคิดที่จะมากอดฉัน ฉันก็แค่ตื่นเต้นมากไปหน่อยที่ได้มาพบคุณไง เจ้านายรู้จักเขาเหรอ เย่จิ้งเฉินคือบอสของฉันเอง เด็กน้อย แกต้องการจะสั่งสอนใครกัน ฉันขอโทษ ฉันไม่รู้ ฉันผิดไปแล้ว คุณสามารถลงโทษฉันได้เลย ฉันจะไม่ตำหนิคุณ เหล่าฉี เขาอยู่ในทีมของนาย เป็นสิทธิ์ของนายที่จะจัดการเขา ฉันจำไม่ได้ว่าฉันได้พาแกเข้ามาอยู่ในทีมตั้งแต่ตอนไหน แกกล้าหาญ แต่แกก็ต้องรู้จักประมาณตนเอง ไม่เป็นไร แค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับแก เราชี้หยุดเพียงพอเหรอ นี่นายโหดร้ายเกินไปหรือเปล่า เขานับถือนาย นายก็เพียงให้บทเรียนเขาก็พอแล้ว ครับบอสเฉิน ฉันไม่รู้ว่าแกจะคิดยังไง ต้องขอบคุณบอสเฉินที่ช่วยชีวิตแก หากไร้ความเมตตาต่อแก ฉันคิดว่าร่างกายของแกก็คงจะอยู่ไม่ครบสมบูรณ์ เขาบอกว่าเขาเมตตาเรา ขอบคุณลูกพี่ใหญ่ พระเจ้า นี่เราควรทำยังไงต่อไปเนี่ย พี่เปาถึงกับเรียกเขาว่าลูกพี่ใหญ่เลย บอกฉันมา แกต้องการอะไร พวกเราควรทำยังไงดี พวกแกคงเป็นอัศวินที่อยากต่อสู้กับพวกเขาใช่ไหม มาเลย จับพวกมันทั้งหมด แล้วสอนบทเรียนให้กับพวกมันซะ ช่วยด้วย จับพวกมัน อย่าปล่อยให้พวกมันหนีไปได้ เย่จิงเฉิน อย่าเข้ามานะ จางเทียนป๋อ แกต้องการที่จะต่อต้านฉันเหรอ ฉันเอง เย่จิงเฉิน ฉันมาเข้าร่วมเพื่อทำลายแก ต้องการอะไร พูดมันออกมาตอนนี้ ฉันไม่ได้ถามแก ตอนนี้ฉันจะให้โอกาสแกเป็นครั้งสุดท้าย สัญญากับฉันว่าจะไม่รบกวนมู่หลงหลงอีก ทำได้ไหม ฉันสัญญาไปได้ ลู่เสวีย แกชอบตรงฟางหลานใช่ไหม แต่การชอบใครสักคนกับการมีใครสักคนมันแตกต่างกันนะ แกคิดว่ากำปั้นของแกแข็งแกร่งพอหรือเปล่าล่ะ ไม่ ดี การไล่ตามหญิงสาวไม่ใช่การต่อสู้ที่ยุติธรรม อยู่ให้ห่างจากเธอซะ ตกลง ไปให้พ้น ดูสิ นี่คือเพื่อนของแก ยังคิดว่าการมีพลังดูสูงส่งอยู่ใช่ไหม แต่เมื่อไหร่ที่แกพ่ายแพ้ พวกเขาก็จะไม่สนใจแกอีกเลย ได้เรียนรู้สไตล์การเป็นฮีโร่แบบนั้นแล้วใช่ไหม ทำไมถึงได้คิดแบบนั้นล่ะ แกรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงปล่อยให้พวกเขาไป เพราะพวกเขาไม่คุ้มค่าที่จะเป็นคู่แข่งของฉัน หรือเพื่อนของฉัน แต่ว่าแกเป็น ไม่ว่าจะเลือกทางไหน ก็เลือกมาสักทาง บางทีแกอาจจะสงสัยว่าทำไมเลยเหล่าหูถึงไม่ช่วยแก ฉันจะบอกแกตรงนี้เลยว่า นั่นไม่ใช่เพราะตีเฟิง แต่เมื่อ3 ปีที่แล้ว เขาได้พ่ายแพ้ให้กับฉันที่ไปเจียง ได้ ฉันจะเข้าร่วมกับคุณ เจ้านาย ตีเฟิง นี่คือเพื่อนในโรงเรียนของฉัน พวกเขาต้องการเข้าร่วมด้วย คุณคิดยังไง อะไรกัน เพื่อนของคุณก็เหมือนเพื่อนของฉัน ใช่ใช่ใช่บอส ขอบคุณที่ยอมรับเรา เราจะเชื่อฟังคุณ ด้วยความยินดี เฮ้ ยังมีอีก4 คนที่ยังไม่ได้ลายเซ็นสินะ ใช่ เหลือไม่มากแล้ว แน่นอน แกสามารถเข้าร่วมได้ เพื่อจัดการกับปัญหานี้ นี่เป็นภารกิจแรกของแก แล้วชื่อกลุ่มของเราคืออะไร ชื่อเหรอ ชื่อกลุ่มจิ้งเหมา ต่อจากนี้ไปกลุ่มของเราชื่อจิ้งเหมา
ตัดภาพมาที่บ้านของเย่จิ้งเฉิน
ขอบคุณมากเลยครับ ไม่เป็นไร มันคือหน้าที่ของเราอยู่แล้ว เอาละเรามาทำความสะอาดกันเถอะ นี่คือบ้านใหม่ของเรา
อืม ได้เลย
เดี๋ยวว่างๆจะช่วยจัดนะ แล้วจะให้วางตรงไหน โอ้ หลงหลงต้องไปนั่งเล่นที่นั่นบ่อยแน่เลย
จิ้งเฉิน ช่วยด้วย
ฮะ เอ๊ะ เธอกำลังทำอะไร
ออกไป อย่าเข้ามานะ
โทรหาเพื่อขอความช่วยเหลือจากฉัน แต่กลับไม่ให้ฉันช่วยเหลือ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ เฮ้ยแต่ชีวิตในฝันของเรา มันกำลังเริ่มขึ้นแล้ว
ตัดภาพมาที่บาร์
นายใหญ่คิดว่าคุณเฟิงไม่ใช่ฮีโร่เหรอ ฉันเป็นคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาวันนี้เอง ใช่ เขายังไม่ได้เชิญพวกเราทานข้าวเลย คราวหน้าจะต้องบังคับให้เขาดื่มจนเมาให้ได้ อย่าเพิ่งพูดนินทาลับหลังเขาเลย มาเล่นกันดีกว่า เออพวกเขาต้องนินทาฉันอยู่แน่ๆเลย
อยู่กับจิ้งเฉินเหรอ
นั่นใคร
เฮ้สาวๆ ฉันคือคนดูแลที่นี่ ชื่อหยูเสี่ยวฉิน
ผู้หญิงคนนี้อายุตั้ง50 ปีแล้ว แต่ก็ยังมีเสน่ห์ไม่เหมือนใคร
คุณเย่ ฉันมาที่นี่เพื่อตรวจสอบสถานที่พักของคุณค่ะ มีอะไรที่ขาดเหลือไหมคะ บอกฉันได้เลยนะ
ไม่เป็นไร
ฮะ หลงหลง เป็นอะไรไหม
หลงหลงเป็นอะไร เธอเป็นยังไงบ้าง อย่าทำให้ฉันกลัวนะ ลมหายใจแผ่วเบา หัวใจอ่อนแอ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ โทรเรียก120แล้ว หลงหลงได้โปรด ฉันสัญญาว่าฉันจะอยู่กับเธอ จะปกป้องเธอ ฉันยังมีอะไรอีกตั้งมากมายที่อยากจะแบ่งปันกับเธอนะ หลงหลง ฉันยังไม่ได้บอกว่าฉันรักเธอเลย เรามีสิ่งที่ต้องทำด้วยกันอีกตั้งมากมาย เธอต้องปลอดภัยแน่ เชื่อฉัน หลงหลง เข้มแข็งไว้ ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ
ห้องฉุกเฉิน จิ้งเฉิน เธอเป็นอะไรไหม ไม่ต้องกังวลนะ เพราะฉันจะอยู่ที่นี่กับคุณเอง
อืม
จิ้งเฉิน ถ้าฉันเป็นเธอ คุณจะดูแลและเป็นห่วงฉันไหม
เพราะเธอก็เป็นคนสำคัญของฉันเช่นกัน
ใช่แล้ว ฉันจะไม่ปล่อยให้สิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นกับฉันแน่ เพราะฉันไม่ต้องการเห็นคุณอยู่ในความเศร้านี้ได้ หน้าห้องฉุกเฉิน ตัดภาพมาที่โรงเรียน ฉันขอเวลาสักครู่ได้ไหม วันนี้ฉันต้องการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องมารยาทของครูในโรงเรียนค่ะ ครูประจำชั้นเกรด10ห้อง7ครูซูซานเพิกเฉยต่อความรับผิดชอบในการจัดการนักเรียนในชั้นเรียนของตัวเอง ซึ่งส่งผลกระทบอย่างมากต่อชื่อเสียงของโรงเรียนเรา แทนที่จะข้ามความผิดของนักเรียนไป เราควรที่จะให้ความรู้และสั่งสอนพวกเขานะคะ ตามกฎแล้ว ฉันแนะนำให้ขับไล่นักเรียนเย่จิ้งเฉินออกไปซะ
โอ้พระเจ้า ระวัง คุณหยาง คุณเคยได้ยินข่าวหรือไม่ ตันฟาง ใช้การประชุมครูเพื่อขับไล่เย่จิ้งเฉิน และยังคุกคามครูซูซานด้วย ไร้ยางอาย แล้วตอนนี้จะทำยังไงดี ตอนนี้เย่จิ้งเฉินอยู่ที่ไหน ฉันจะติดต่อหาเขาเดี๋ยวนี้ พวกนายไปหาจางเจีย หลีเทียนหญิง แล้วก็เตรียมการเอาไว้
ตัดภาพมาที่โรงพยาบาล หน้าห้องฉุกเฉิน
คุณหมอ เธอเป็นยังไงบ้าง คุณเป็นใครครับ คุณสามารถมาพบผมได้ที่ห้องทำงาน เพื่อที่จะได้พูดคุยกันถึงปัญหาของเธอ
หลงหลง
คุณหมอ เธอเป็นอะไรครับ โปรดแจ้งให้ผมทราบที เธอเป็นโรคหัวใจมาตั้งแต่กำเนิด โรคหัวใจมาตั้งแต่กำเนิดงั้นเหรอ จากการวิเคราะห์ทั้งหมดของเรา อาการของเธอค่อนข้างปกติ แต่ที่อาการกำเริบขึ้นมา ตอนนี้ทางเรายังไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งเป็นโรคที่หาได้ยากมาก อาการจะกำเริบทั้งหมด3ครั้งในชีวิตเท่านั้น ครั้งต่อไปก็อาจจะร้ายแรงมากกว่านี้ แล้วผมควรทำยังไง จะรักษาได้ไหมหมอ ไม่ว่าจะทำยังไงหรือใช้ยาอะไรก็ตาม เงินไม่ใช่ปัญหา โรคนี้ขึ้นอยู่กับผู้ป่วย เราต้องขอโทษจริงๆ เรายังไม่มีวิธีรักษาสำหรับโรคนี้เลย แม้ว่าคุณจะไปที่โรงพยาบาลอื่น คุณก็จะได้รับคำตอบเช่นเดียวกัน ขอบคุณมาก หมอต้องขอโทษจริงๆ
จิ้งเฉิน หลงหลงเป็นยังไงบ้าง
เธอไม่เป็นไร หลงหลง เธอไม่ได้อยู่คนเดียวนะ ฉันจะดูแลเธอเอง ฉันจะต้องหาวิธีรักษาเธอให้ได้ ฮัลโหล จิ้งเฉินคุณต้องกลับมาเดี๋ยวนี้ กูโซซานตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากแล้วยายแก่คนนี้ช่างน่ารังเกียจจริงๆ
ครูซูซานคุณมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมคะ
เย่จิ้งเฉินทางนี้เกิดอะไรขึ้น บอกมาให้ชัดเจน เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อเช้านี้ พวกแกจะต้องมาเป็นลูกน้องฉัน พวกเขาคือรุ่นพี่เกรด12 คนนี้คือเหอเทียน ส่วนคนที่อยู่ถัดไปคือเฉาเจีย หวังซูหลงที่แพ้คุณเมื่อ2 วันก่อน เขาก็อยู่ในทีมของเฉาเจียด้วย คุณต้องการอะไรจากฉัน เรามีหน้าที่ตรวจสอบระเบียบของโรงเรียน คุณตันฟางกำลังอยากจะเจอแก ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะจัดการกับผู้หญิงคนนั้น เธอใช้ผู้ตรวจสอบมาควบคุมฉัน เธอคงเตรียมการเอาไว้แล้ว เฮ้ คนชั้นต่ำ ฉันกำลังคุยกับแกอยู่นะ อยากจะหยุดฉันเหรอ ก็เอาสิ ขยะ แกไม่มีค่าพอที่จะอยู่โรงเรียนนี้ อยากจะลองสินะ ฉันจะไม่ปล่อยแกไปแน่ เฮ้ พาพวกเขาทั้งหมดไปที่นั่น โทรแจ้งตำรวจงั้นเหรอ บ้าหรือเปล่า เขาบอกว่าเขาคือเฉาเจีย เป็นคณะกรรมการระเบียบของโรงเรียนเลยนะ ใช่ เกรด10ห้อง7เย่จิ้งเฉิน ฉันจะดูว่าความบ้าคลั่งของแกจะเป็นยังไง นาย รีบไปบอกหลี่เทียนหญิงให้รวบรวมทุกทีมมาที่นี่ อูหยาง เตรียมทีมสนับสนุน พวกเขาเป็นทีมใหญ่ เราอาจจะแพ้ได้ เข้าใจแล้ว แก มีคนตั้งมากมาย เราไม่สามารถออกไปได้ แล้วเข้า ใครมาช้าฉันจะหักแขนขาพวกแกแทนซะ
เราควรทำยังไง ผู้คนหนาแน่นมาก เย่จิ้งเฉินล่ะ เราควรโทรหาตำรวจดีไหมนะ
จับทั้งคู่มา พวกเธอเป็นทีมของเย่จิ้งเฉิน ฮะ พวกแก นี่คือการต่อสู้เพื่อความเป็นธรรม ใครก็ตามที่ทำร้ายพวกเธอ ฉันจะฆ่ามัน อยากเป็นฮีโร่ตอนนี้เหรอ แกช่วยได้เพียงคนเดียว แต่อีกคนแกจะช่วยได้ไหม พวกเราทุกคน ลุย เย่จิ้งเฉิน ใจเย็นๆ ยอมรับผลซะเถอะ พี่น้องของแกอยู่ในกำมือของฉันแล้ว